สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Toei over ค่ะ คลิปนี้จะพามาสมัคร Facebook นะคะ สำหรับใครที่สมัครไม่ได้ ก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าแอป Facebook นะคะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าสร้างบัญชีใหม่ กดคำว่าเริ่มต้นใช้งาน หน้านี้ก็จะขึ้นให้เราใส่ชื่อนามสกุลนะคะ ทุกคนก็ใส่ชื่อนามสกุลของตัวเองลงไปเลยนะคะ อ่า อ่ะ พอเราใส่ชื่อนามสกุลเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดคำว่าถัดไป วันเกิดของคุณคือวันที่เท่าใด ให้เรากดติ๊กตรงนี้ แล้วก็เลือกวันเกิดของเราว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่ โอเค พอเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดคำว่ากำหนด ถัดไป คุณเพศอะไร ให้เรากดติ๊กถูกเพศของเรานะคะ ว่าเราเป็นหญิงหรือชาย กดลงไปเลย จากนั้นให้กดคำว่าถัดไป โปรดระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณ หน้านี้จะต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์ในปัจจุบันที่เราใช้งานอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะป้องกันการโดนแอบเข้าเฟซของเรานะคะ อ่ะ ทีนี้ก็ให้เรากดปุ๊บ ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราลงไปเลยค่ะ จากนั้นให้กดคำว่าถัดไป อ่ะ หน้านี้ก็จะขึ้นให้เราสร้างรหัสผ่าน ให้เราสร้างรหัสผ่านของเราเลยนะคะ ถ้าใครกลัวว่าจะจำไม่ได้ก็สร้างแบบง่ายๆก็ได้นะคะ โอเค อ่า พอเราสร้างรหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกดคำว่าถัดไป บันทึกไว้ ฉันยอมรับ รอสักครู่นะคะ อ่า ก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะให้เราใส่รหัสตัวเลขห้าหลักที่ส่งไปทางเบอร์โทรที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะกรอกให้อัตโนมัติเลย ถ้าเราใส่เบอร์ปัจจุบันไปนะคะ ต้องใส่เบอร์บัตรปัจจุบันเท่านั้นนะคะ อ่า หน้านี้ก็จะเป็นเพิ่มรูปโปรไฟล์ ถ้าใครจะเพิ่มรูปก็กดคำว่าเพิ่มรูปภาพ แต่ถ้าใครยังไม่อยากเพิ่มก็กดข้ามเลยค่ะ อ่ะ กด จากนั้นให้คนกดคำว่าเปิด หน้านี้ก็จะให้เราเพิ่มเพื่อนทั้งหมดห้าคนนะคะ ก็เราก็กดเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มเพื่อน แต่ถ้าใครยังไม่อยากเพิ่มก็ให้กดข้าม รอสักครู่นะคะ อ่า ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าตอนนี้ Facebook ก็ได้สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะพากดเข้าไปดูนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวหน้านี้ก็จะเป็นการตั้งค่าโปรไฟล์ของคุณต่อ ให้เรากดเริ่มกันเลย รูปนี้เรายังไม่ใส่นะคะ กดข้าม เราเกิดที่จังหวัดอะไรก็ให้เราติ๊กไปเลยนะคะ โอเค อันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เกิดที่หาดใหญ่ โอเค เราก็กดอย่างนี้นะคะ คำว่าบันทึก อ่า เพิ่มเมืองเกิดของคุณ เกิดกรุงเทพ กดบันทึกเลย โอเค อันนี้ก็ใครที่เรียนอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ติ๊กไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อโรงเรียนของตัวเองเลยนะคะ อันนี้ก็จะข้ามนะคะ อ่า อันนี้ก็มหาวิทยาลัย อันนี้บริษัท กดข้ามเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มสถานะความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็ถ้าใครมีแฟนก็ให้ติ๊กคำว่ามีแฟนแล้ว ถ้าใครยังไม่มีก็โสดนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลย อ่า อันนี้ก็จะติ๊กโสดนะคะ ตกลง กดบันทึก หน้านี้จะให้เราเพิ่มรูปภาพหน้าปก Facebook ของเรานะคะ โอเค ใครจะเพิ่มก็กดตรงรูปกล้องได้เลยนะคะ กดข้ามนะคะ กดข้าม โอเค ดูโปรไฟล์ของคุณ นี่เป็นการเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Facebook ของเรา รอสักครู่นะคะ เห็นใช่ไหมคะว่า Facebook ที่เราสมัครเมื่อสักครู่นี้ก็ได้สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ตรงรายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นการที่เรากดติ๊กถูกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ทาง Facebook ให้เราเพิ่มที่อยู่อาศัยโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรากดใส่ๆไปเลย หรือเราจะมาทำการแก้ไขหน้าโปรไฟล์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราว่าเราต้องการแบบไหน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ